เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่เกม Blox Fruits <laughs> แต่เรายังไม่ได้อยู่กับเกมนะฮะ สังเกตว่าเห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook หรือทาง TikTok นะครับ ตอนผม live stream ก็เหมือนกันนะครับ จะมีน้องๆเข้ามาคอมเมนต์ว่า พี่ครับเล่น Blox Fruits ให้ดูหน่อย พี่อยากเห็นพี่เล่น Blox Fruits พี่เล่น Blox Fruits ไหม อะไรอย่างนี้นะฮะ ผมก็เตรียมใจมาแล้วว่าวันนี้ผมจะมาเล่น Blox Fruits <laughs> เตรียมใจไม่เตรียมใจดูชื่อ Edit เอส ดี บี เอฟ ย่อมาจาก Blox Fruits นะครับ สองตัวท้าย แล้วก็เติม Robux มาด้วย เตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวแล้วก็อันนี้เป็นรหัสที่สร้างขึ้นมาใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเตรียมใจที่จะมาเสียเวลาชีวิตกับเกมนี้แล้ว เพราะว่าเกมมันจะต้องฟาร์มนะครับ เท่าที่ฟังมาเท่าที่รู้จักมาเกมน่าจะต้องฟาร์มค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ส่วนตัวผมไม่อยากเข้ามาเล่นเกมนี้เพราะว่าไม่ได้ไม่ชอบนะครับ แต่เป็นเพราะว่าผมจะต้องใช้เวลาให้กับเกมนี้เยอะครับผม เพราะว่ามันเป็นเกมที่จะต้องฟาร์ม ต้องไปทำนู่นทำนี่เก็บเวลนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด และมันจะต้องฟาร์มมือด้วย ถ้าเท่าที่จำไม่ผิดนะ น่าจะต้องฟาร์มมือด้วย น่าจะ เอ เอฟ เค ไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ เราจะเล่น Blox Fruits อย่างแรกเลยเราแฟชั่นครับ ใช่ แฟชั่นเลย อันนี้คือเป็นรหัสแยกขึ้นมาเลยนะ เป็นผมผมทุ่มทุ่มรหัสนี้ให้ Blox Fruits ไปเลยเกมเดียวเลยฮะ รหัสนี้รหัสเดียวเกมเดียวพอ มาเรามาแต่งตัวให้เข้ากับธีม Blox Fruits กันดีกว่า เริ่ม แต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เขาจะให้เลือกเป็นทีมโจรสลัดหรือทหารเรือ สิ่งที่ผมจะเลือกก็ <laughs> โจรสลัดอยู่แล้วแหละ ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเล่นเกมนี้ไม่เป็น ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ถามว่าผมดูวันพีซไหม ดู แต่ผมไม่ค่อยรู้ลึกเจาะลึกขนาดนั้น ผมไม่ได้ดูวันพีซทุกตอนนะครับ พอรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะ แต่ไม่ได้รู้ลึก อันไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันไหนที่ผมพูดผิดก็คอมเมนต์บอกกันได้ ให้คำแนะนำผมกันได้นะฮะ มา เรามาเลือกตัวกันเลย เกมนี้เป็นเกมที่ภาษาไทยดีมาก คุณจะเห็นทุกเกมว่าทุกเกมทุกรหัสผมจะปรับเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แต่เกมนี้ภาษาไทยดีมากๆ ก็เลยปรับเป็นภาษาไทยดีกว่าเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นนะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นด้วย อ่ะเราเลือกเป็นโจรสลัดปุ๊บ อ่า นี่ นี่คือตัวที่ผมแต่งมา <laughs> หน้าตาบ้องแบ๊วเหลือเกิน ยังไงเอ่ย ขอเมนูแป๊บหนึ่ง ขอปิดเสียงเพลงได้ไหม มีค่าพลัง โอ้ อัพ status ตรงนี้คือปิด ปิด อ๋อ ปิดเมนู อย่างแรกเลยนะครับ ผมต้องไปไหน โอ้ ตัวมันเริ่มเด่นๆ ชัวร์ ต้องมาทางนี้ อันนี้คือ โอเค ทำอะไรได้บ้าง ผมว่าผมต้องไปเปลี่ยนหน้าว่ะ <laughs> ผมว่ามันหน้ามันไม่เหมาะเลย หน้ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ มีหูกระต่ายมาได้ไงเนี่ย ผมไปกดหูกระต่ายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย มีหูกระต่ายมาเฉยเลย หรือว่าหูกระต่ายมาจากเกม อ่ะ ไม่เป็นไร เอ่อ อ๋อ กด control ในการสลับวิ่งเดินครับ แล้วก็ อ๋อ นี่ไง กด Q dash control speed สลับวิ่งเดิน อ้าวโอเค เท่ๆแอนิเมชันก็สวยละ นี่กระโดดได้ double jump ได้สองทีเขาให้ทำอะไรเอ่ย กดเพื่อพูดคุย กดอ๋อ กดคลิก bandit ยืนยัน รับ quest แล้ว เอาชนะ bandit ห้าคน อ๋อ มา นี่ใช่ไหม โอเค มาซ้ำ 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 เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ <laughs> อ่าฮะ สี่คน มีค่าพลังให้อัพครับ ระยะประชิดและป้องกัน ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยอัพดีกว่า โอเค ขอบคุณมาก เราได้มา เจ็ดร้อย แล้วก็ค่าพลังอีก ค่าพลังเราเอาป้องกันก่อนละกัน ป้องกันขออัพไปที่ป้องกันสักนิดหนึ่ง แล้วก็ damage พลังหมัดประชิด โอเค อย่างละเจ็ด มา กดเพื่อคุยเฮ้ยเขาทำดีมากเลยอะผม ผมไม่ข้องใจแล้วว่าทำไมคนเล่นเยอะมาก เขาทำดีมาก ได้ตังมา หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด เดี๋ยวเขาบอกว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นร้านค้า นี่ นี่ดาบ อันนี้ Blox Fruits อันนี้คือผลปีศาจเหรอ ดำเนินการต่อ โอ้ เปิดมาก็ ห้าพัน เลยแหละ อันนี้คือร้านค้ากดเพื่อพูด คาตานะ โอ้ ร้านขายดาบ ใช้ หนึ่งพัน อ้อ เรามีพอนี่ มันจะแรงกว่าไหม เอาคาตานะแล้วกัน นี่ไขว้หลัง คาตานะไขว้หลัง นี่ โอ้เท่ ผมรู้สึกว่าผมเป็นโจรสลัดที่แท้ทรู อ๋อ กดใส่ อ๋อ นี่ไง อยู่เลขสอง ค่าพลัง เราอัพดาบเลย มา อุ้ย เท่ เท่ มา dash โอเค ผมว่าเราไปรับ quest มาดีกว่าครับ รับ quest น่าจะได้ตังค์เยอะกว่า เพราะว่าเราได้ค่า ค่าก็ได้ตังค์ด้วย แล้วก็ค่าเสร็จก็ได้ตังค์อีกทีหนึ่งใน quest ตรงนี้ยืนติดกันสามคนครับ โอ้ย โอ้โห เขา เขาไม่คิดจะให้ผมฆ่าใครเลย เขามา last kill หมดเลย ดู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 เขาจะมาอีกแล้ว ดูดิ โอ้ นิสัยจัด นิสัยจัด แอบมาฟาร์มตรงนี้ก็ได้วะ แอบมาฟาร์ม ต้องแอบฟาร์มฮะ ไม่งั้นเขาโดนเขาแย่งหมด ค่าพลังเพิ่ม เราอัพไปที่ skill ดาบเลย ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ เก้าร้อย ฮะ แต่ผมสิ่งที่น่าสนใจก่อน อย่างแรกเลยคือร้านค้า โอ้โห ร้านค้ามีอะไรบ้างมา อันนี้คือ โอ้ โอ้โห ใช้ rubber อ๋อ สามารถใช้ Robux ได้เลยครับ ใช่ และออกก่อน ตรงนี้มีสกุลเงิน อ๋อ หืม ตรงนี้คืออะไรอ่ะ Boost เอ็กซ์ พี เหรอ อ่า โอเค Boost เอ็กซ์ พี ทำให้บอสเกิดใหม่ คืนค่าพลัง เปลี่ยนเผ่าที่เก็บผลปีศาจ อันนี้เป็น เอ่อ เป็นแบบ น่าจะซื้อแบบเป็นเหรียญมาใช้ได้ครั้งเดียว น่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับ สมมุติอยากรี skill เราก็ซื้ออันนี้ไปรี skill แล้วก็จะหายไปเลย นี่สิ่งที่น่าสนใจคือพวกนี้นะฮะ ก็คือความชำนาญคูณสองครับ ความชำนาญคูณสอง โอกาส drop ของคูณสอง แล้วก็เงินคูณสอง อันนี้คือน่าสนใจ Dark Blade Dark Blade ผมว่า หายากมากเหรอ ยังก่อนยังก่อน มันค่อนข้างแพง <laughs> มาเราจะกดสาม game pass นี้ครับผม ซื้อเสร็จมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า game pass drop คูณสอง เงินคูณสอง แล้วก็ความชำนาญคูณสองซื้อเป็นที่เรียบร้อย มาแล้วเรามาดูผลปีศาจกันว่า ผมอยากได้อะไรที่แบบค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายนิดหนึ่งเอ่อตรงนี้ผมยังดีกว่า ผมว่าผมอยากลองเล่นแบบเริ่มเลยนะครับ อยากเริ่มลองเล่นเองอ่าเราได้เงินคูณสองกับ อี เอ็กซ์ พี คูณแล้วเรียบร้อยได้รับโอเค ไปรับของก่อนมาเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมมาตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ไม่ใช่เหรอวะ แปดพันสามร้อยสี่สิบ บาทเอ่อผมต้องเรียกว่าเบลีไหมไม่ต้องเรียกเนาะ <laughs> ต้องเรียกบาทอ่ะบาทแล้วแหละตรงนี้ผมซื้อไอ้สปินได้ครับยิ่งแพงมันก็จะยิ่งดีไหมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยครับอ่ะลองซื้อมาสักอันนะครับเรียบร้อยเงินไม่น่าหายากขนาดนั้นเปล่าอ๋อนี่ไงถ้าเราใช้กดกดอะไรอ่ะโอ้นี่ไม่ใช่ไปรับ quest ก่อนแล้วค่อยมาใช้อุ้ยเขามีตอนคืนด้วยมีมืดมีเช้ามีมืดด้วยแค่นั้นเหรอโอ้นึงนะผมต้องอัพผลปีศาจแล้วแหละผลปีศาจอ๋อมันต้องสลับกันใช้งี้เหรอโอ้ combo กดยากอยู่นะแล้วตรงนี้ผมเดินเข้ามาใหม่ผมก็เจอผลปีศาจอะไรสักอย่างผลไม้แห่งรักคุณอยากที่จะทำอะไรกับผลปีศาจนี้กินดิอุ้ยอุ้ยดูอลังการเหลือเกินมาขอลองใช้หน่อยไอ้น้องขอลองอะไร headshot ตูมโอ้นี่น่าจะแฮนค็อกป่ะผลเนี้ยของแฮนค็อกป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเอาละฮะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับในเวลที่ สามสิบ แล้วก็มีพลังผลของหัวใจนะฮะผลแห่ง heart ผลความรักอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> น่าจะเป็นของแฮนค็อกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะสำหรับใครที่มีเทคนิคการฟาร์มหรือข้อมูลต่างๆนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับผมผมจะเข้ามาอ่านนะครับแล้วขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ด้วยนะฮะให้ความรู้สำหรับผมนะครับเกมนี้เดี๋ยวผมจะไปฝึกเล่นแล้วเดี๋ยวจะไปฟาร์มนอกรอบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้าอย่าลืม Subscribe ด้วย